ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องในรายการนี้นะครับ ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ เป็น พระเครื่องที่มีชื่อว่าพรมโพธิ์สักกะนาคราชนะครับ เป็นลักษณะของพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยม ซึ่งประทับองค์พระพุทธรูปนะครับ ประทับนั่งเต็มองค์คล้ายๆเป็นปางประทานพร ภายใต้ขนดพังพานของ องค์สักกะนาคราชนะครับ หรือพญานาคสักกะนาคราชนั่นเองนะครับ รอบๆมียันอยู่ทุกด้านนะครับ และก็มีเหมือนฝังเพชรพลอยนะครับ อยู่ ใน องค์พระเป็นมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างด้วยนะครับ ทั้งสีเขียวสีแดงนะครับ และก็ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ เป็นลักษณะของพระพิมพ์สี่เหลี่ยม ผมพลิกไปด้านหลังนะครับ มียันปรากฏอยู่ และมีรอยจานมือหรือจารึกมือขององค์เกจิด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรายการที่มีความสำคัญงดงามเข้มขลัง และค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากผมเองก็มี พระเครื่ององค์นี้องค์เดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ